กลับมาชมกันต่อกับการพยากรณ์แบบไม่เห็นหน้าของผู้การแต้ม ซึ่งเป็นคำทำนายที่แม่นเหมือนตาเห็น
ที่ต้องเคยเฉียดตายผ่านความตายเจอเรื่องราวที่หวาดเสียวเนี่ยฟันธง
ไอ้ไอ้ผ่านความเป็นตายผมผ่านเยอะมากมันก็สู้มาเพราะการวิสามัญฆาตกรรมคนเนี่ยผมพลาดผมก็ตายมันพลาดมันก็ตาย
ซึ่งเมื่อคุณอาแต้มได้ฟังคำพยากรณ์ไปสองชุด ถึงกับพูดว่า
ผมว่าก็ก็แม่นลงหมดนะก็ก็ตรงหลายเรื่อง
และความแม่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แต่จะมีเรื่องอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกบ้างนั้น ไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ
ต่อมาครับดวงนี้ไม่ธรรมดามีมหาอุดอีก แค่มหาอุดหนึ่งดวงเนี่ย ตามหลักทางโหราศาสตร์ไพร่ได้เป็นพญา นี่มหาอุดสองดวง พฤหัสมหาอุดไปแล้วเสาร์มหาอุดอีก โหรผู้ใดดูต้องอธิบายขยายความเสาอยู่ราศีตุลเป็นมหาอุดมันไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเสาเนี่ยเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเรียกว่ากระดุมพระ เป็นมหาอุดดาวเสาร์เมื่อเป็นกระดุมพระแปลว่าเงิน ดวงนี้ต้องเคยเจอครอบครองเงินก้อนใหญ่ การเงินมหาอุด และมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่า ดวงของคนนี้ ล้านและหลายล้านคนมีแค่หนึ่ง ที่จะมีโอกาส ในการเกิดปรากฏมีเป็น อันได้เงินมีเงินเกี่ยวข้องกับเงินมากมายฟันธง เพราะฉะนั้นดาวเสาร์มหาอุดยังตีความได้อีกว่า สามารถมีที่แปลงที่มีราคาและมีมูลค่ามาก มีเกณฑ์ของดวงชะตาที่จะ มีโอกาส ร่ำรวยหรือได้เงินก้อนใหญ่หรือเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตหรือมีการที่ ประสบเจอสัมผัส มากกว่าคนมากมายที่ไม่เคยมีแบบนี้ เขารู้อยู่แก่ใจ อันเนี้ยถ่ายตามดวงฟันธง แต่ทีนี้มันมีข้อหนึ่งจันทร์ยังมาอยู่ร่วมนะจันทร์ร่วมเสา วิบัติเสาเป็นเงินไง เพราะนั้นแปลว่าอะไรมีสิทธิ์มีเงินและเงินหมด มีลูกเมียและมีสิทธิ์พลัดพรากเมื่อเลยมาถึงลูกเมียหรือคนรักมันตีความหมายอย่างนะมีสุขเป็นวินาศแก่ดวงชะตา บุคคลผู้ใดมีสุขเป็นวินาศแก่ดวงชะตาบุคคลผู้นั้นจะมีลักษณะคล้ายๆดังนี้ ซ่อนไว้บอกใครไม่ได้ <laughs> คือมันมีรักในที่ลับ ที่ยากที่จะบอกใครเป็นรักโคตรโรแมนติกเลย จนน่าอิจฉา แต่ก็ภายนอกก็ดูเอะอะแต่จริงๆแล้วอ่อนไหว
คำพยากรณ์ชุดที่สามเรื่องอดีตและอนาคตของผู้การแต้มที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู ข้อที่หนึ่งดวงชะตานี้อาจเคยเจอหรือได้ครอบครองเงินก้อนใหญ่ ข้อที่สองดวงนี้อาจมีสิทธิ์พลัดพรากจากครอบครัว
ว้าว ยังไงก่อนดีคะเงินก้อนใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันต้องใหญ่ระดับแบบอภิมหามหึมาใหญ่
คือคืออันดับแรกก่อนที่บอกดูดวงมา มหาอุดสองดวง
ค่ะ
แต่เวลาผมมีเรื่องเนี่ยผู้ใหญ่จะมาช่วยผม
อืม
แล้วพี่ช้างก็เอาเอาดวงไปดูบอกเฮ้ยมึง มึงเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวเลยดวงมึงมีมหาอุดส่วนบอกว่าเงินทองเนี่ย ผมไม่ได้รวยแต่พอมีกินพอมีใช้พอดูแล้วมีอะไรก็ให้เมียหมด
ค่ะ อืม
แล้วเป็นของภรรยาแต่ภรรยาก็มีมีที่
<laughs> อืม มีที่สวยๆโอ
ริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งซึ่งคนเนี่ยมาให้
้ ค่ะ ให้ราคาดีใช่ไหม
หลายตังค์มากเออแต่ถ้าขายมันก็ มีตังค์นะ
ค่ะ
แต่ไม่บอกขายเท่าไหร่แต่หมายว่าถ้ามา
เออค่ะ ว้าว
ก็ให้บอกให้เลยคุณจะเอาอะไรให้เขียนใส่มันเช็คมาเลยเพราะบอก
ค่ะ
ที่บ้านผมเนี่ยเป็นท้องมังกร
โอ
เขาอยาก้จะได้ที่นี้
โอ้
ใช่ไหมแต่นี่มันเป็นมรดกของ
โอ้แล้วนี่มันขึ้นในดวงชะตาเลยอ่ะ
ของครอบครัว ของครอบครัวเลยก็ภรรยาก็ไม่ขาย
อ้าวท้อง
แต่ถ้าขายนะผมว่ามีตังค์ผมมีคน นุ่มนวลนะคนจริงๆอ่ะผมคน
ค่ะ
รักเมตตาทุกคนอะไรแบบว่าเข้าเข้ากับคนได้ทุกคน
ก็แต่ว่าแม้จะดูเอะอะโวยวายหน่อยเนาะ เออ ค่ะ
มันก็ดูอาจจะเป็นคนที่ที่เข้าคนง่าย
อืม
แต่ไอเออาร์วายนั้นเพราะเราดู
เป็น character
ดู แล้วคนใจร้อน
ค่ะ
ผมเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย ใครทำไม่ได้ใจนี่ชอบจะดุแต่จริงๆแล้วก็หายไว
อ่อนไหว
หายไวอะไรเงี้ยเป็นคนที่สงสาร
สำหรับการทำนายชุดนี้คุณอาคิดว่าเรื่องไหนตรงชีวิตที่สุดเลย
ก็ก็ตรงหลายเรื่องแต่อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไม่ตรงหน่อยก็คือเรื่อง
อืม
อะไรเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยไม่มี
เอ อแบบมีความรักโรแมนติกในมุมนี้ไม่มีนะไม่มีเออเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปลองฟังคำทำนายชุดต่อไปกันค่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มี
คือกุ้งกริ้งและท่านผู้ชมครับ ทำไมผมไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่างานคืออะไรดูนะในเรือนกรรมะมันว่างเปล่า เพราะคนคนนี้ มีอาชีพลับ อาจจะเป็นงานรับคำสั่งงานส่งต่องานที่ต้องไปสานประโยชน์อะไรบางอย่างแต่มีภารกิจและงานแน่นอนเราทายโครงสร้างไปก่อน ว่าเป็นแบบนี้และที่สำคัญคือชี้ชัดอีกอย่างหนึ่งว่า ดวงชะตานี้ตั้งแต่อายุหกสิบหกปีแปดเดือนถึงเจ็ดสิบห้าปีคือตกในวัยนี้เพราะตอนนี้อายุเจ็ดสิบปีกับสองเดือน มันตกวัยในตรีวัยคือวัยพุธ เลขสี่เห็นไหมแล้วพุธในดวงชะตาเป็นกาลกินี ตั้งแต่อายุหกสิบหกปีแปดเดือนมาเนี่ย หกสิบเก้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะมาหกสิบเก้ามาเจ็ดสิบเนี่ยมันรู้สึกเหนื่อยล้าละอาจิต รู้สึกว่าในสิ่งที่คิดเนี่ยเหมือนมัน มันไม่เหมือนเดิมอะ ในห่วงช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลายปี คือวันที่ห้าธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์ซึ่งเป็นมหาอุดเดิม ยกเข้าเรือนกระดุมพระ แปลว่าปีหกสี่ หกห้า เป็นห่วงช่วงที่จะจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เพราะดาวเสาร์จรเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีในรอบสามสิบปีจึงมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่บางอย่างในชีวิตฟันธง แล้วพอเจาะต่อมา นับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนของปีที่แล้ว คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี จรเข้าราศีพฤษภเป็นอริจรกับดวงชะตาเรียกว่าตนุอริ อึดอัดติดขัด จะเดินต่อไปก็ไปไม่ได้ถอยหลังก็ติดเหมือนกับติดลมดวงชะตาที่ผ่านมาหนึ่งปีติดลมหงุดหงิดอึดอัด แต่หลังจากวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากผ่านความเซ็งมาเกือบปีดาวประจำตัวเริ่มเดินหน้าแต่พอหลังสิบสี่กุมภาพันธ์คึกเลยคึกเลยนะ มีกำลัง จนถึงเดี๋ยวนี้ และรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรดีๆ หลังจากวันที่ สิบสามพฤษภาคมนี้ ดาวพฤหัสบดีจะยกมะเร็งดวงชะตาคือดาวประจำตัว ยกมะเร็งดวงชะตาที่ติดขัด เคลื่อนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนร้ายเป็นดี ทีนี้พอหลังจาก วันที่ สองตุลาคมไปแล้วดาวพฤหัสบดีจะเข้าเรือนมรณะ แต่มรณะไม่เสีย เมื่อดาวพฤหัสบดีจรมาเป็นมรณะแปลว่าเข้าทางกู เข้าทางกูมีบางเรื่องบางอย่างที่รอคอยคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์หลังวันที่สองตุลาคมยาวไปถึงยี่สิบสองธันวาคมปีนี้ฟันธง เป็นจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองเดี๋ยวมาเจอตัวแล้วค่อยว่ากัน <laughs>
คำพยากรณ์ชุดที่สี่เรื่องอดีตและอนาคตของผู้การแต้มที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู ข้อที่หนึ่งดวงนี้มีอาชีพลับหรือทำงานที่ได้รับคำสั่ง ข้อที่สอง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาติดขัดไม่สมหวัง ข้อที่สามหลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้สิ่งที่ติดขัดจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ข้อที่สี่วันที่สองตุลาคมถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้สิ่งที่หวังจะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์
โอ้โหขณะอาจารย์ลักษณ์ยังหัวเราะร่วนเลยมันยังไงคะคุณอา
เอาเอาเอาแรกก่อนที่
เอาเรื่องย้อนกลับไปก่อนไหมคะ
เรื่องย้อนกลับว่า
เออ
ผมเนี่ยทำงานลับ
ค่ะ
ผมเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง วางปืนใช้ปาก
โอ้
ผมเขียนหนังสือสามเล่ม
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนมีการชุมนุมการเมือง ผมเป็นได้รับคำสั่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ดูแลกรุงเทพมหานครนะ
อืม
อันที่สองผมก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าชุดเจรจาต่อรองของ กองบัญชาการนครบาลดังนั้นผมเนี่ยจะมีวาทศิลป์ในการเจรจาทางการเมืองหรือทำงานลับให้กับรัฐบาล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถูกใกล้ๆที่สุดก็คือผมเนี่ย หลังจากออกตำรวจแล้วเนี่ยผมเคยเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
โอ้
ดูแลกรุงเทพ
ทำหลายอย่างเลย
เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่นั้นสิ่งนี้ที่เราก็ทำงานรับให้กับชาติบ้านเมืองนะครับก็ก็ถูกต้อง แต่สิ่งที่อาจจะนั่นหน่อยก็คือเรื่องเงินเนี่ยผมไม่ค่อยรวย
<laughs> เหมือนเขาเห็นในดวงดาวนะคะคุณอาว่ามันแบบโหมีก้อนใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ค่อยรวยอยากจะรวยสักทีหนึ่ง อยากจะรวยสักทีและอีกอันที่บอกท้อแท้ผมเคยเล่นการเมือง
เออ
สมัครลง ชิงสสสองสมัยเขตหลักสี่
อืม
ก็ก็ไม่ได้สักที
อกหักนะ
โอ้ไม่ได้สักทีหนึ่งเราก็คิดว่าเอ้ยเราก็มีความรู้แต่ไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยมันท้อแท้ตอนนี้ใครมาชวนเล่นการเมืองการเมืองก็ไม่อยากเล่น
อ๋อ ไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไม่เอาแล้วเบื่อละ
หมดแรงเลยเหรอคะ
เบื่อ เบื่อแล้ว
<laughs> เท่ากับว่าที่ผ่านมาก็เจอเรื่องหนักๆใหญ่ๆมา
คือมันมันท้อมันท้อท้อ
ทำให้รู้สึกท้อแท้หัวใจของจริงเลย
ท้อจากความเหนื่อยอย่างเราทุ่มเทให้กับกับชาวบ้านเนี่ยทุ่มผมทุ่มเทเยอะมาก
อ่ะก็ถือว่าในชุดนี้คำทำนายนี้ก็ตรงหลายเรื่องอยู่นะคะเออ
ตรงตรงครับตรงหลายเรื่อง ไม่ตรงอย่างเดียวคือเงินไม่ได้รวยอย่างที่อาจารย์พูด
อันเนี้ยไม่เปิดเผยเลยอ่ะเออเอาเอางั้นเดี๋ยวต้องถามกันหน่อยแล้วน่าจะมีบางเรื่องที่คิดว่าคุณอาก็น่าอยากจะถามด้วยแล้วคิดว่าอาจารย์ลักษณ์ก็น่าอยากจะบอกต่อหน้าด้วยเหมือนกัน
ไม่เลย ไม่รวยไม่รวย ครับ ครับครับ ครับผม
พร้อมไหมคะที่จะไปเจอกับอาจารย์ลักษณ์
พร้อมพร้อมพร้อม
ไปนะคะอ่ะไปค่ะเราไปกันค่ะคุณอา
ครับ ได้ครับ
ช่วงหน้าได้เวลาเซอร์ไพรส์อาจารย์ลักษณ์กับคำถามที่คุณอาแต้มอยากรู้มากที่สุด
อยากจะถามพื้นดวงอนาคตผมไม่รู้ว่าไปเตะขาตัดขาใครมั้งไอ้ความไม่ถูกต้องมันอาจจะไปกระทบกับในคนที่มีบารมีอะไร
คือผมดูจากดวงนี้นิรันตรายถ้ามันตายมันตายไปแล้ว
ติดตามต่อช่วงหน้าครับ